สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ ตอนนี้มาดูแปลงนาข้าวข้าวหอมมะลิครับนาปีครับ เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลง แต่แน่นอนครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวอีกแล้วครับ มาพบกับผู้ที่นำพาเรามาครับ
สวัสดีครับ ผมธนกรเกษตร9,000 ล้านครับ วันนี้อยู่ที่
เกษตร 9,000 ล้าน
9,000 ล้านครับ อยู่ที่โพทะเลนะครับ วันนี้ครับ
นะครับมาพบกับเจ้าของแปลงครับ แนะนำตัว
ครับ ครับผมนายสมศักดิ์ไครักผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ครับ ตำบลท่าบัวอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับ
นะ ครับ ครับ แปลงนาข้าวหอมมะลิกี่ไร่ครับ
ก็ ทำมะลิ20 ไร่ครับ
20 ไร่ แล้วทำไมมันเขียวสวยต้นแข็งต้นยังตั้งอยู่เลยครับรวงน่าจะใสปิ้งเลย
ก็ใช้ครับก็เนาะ 4T เนี่ยฉีดไป2 เที่ยวครับ มัน ก็ได้แบบเนี้ยเนาะแบบที่เห็นนะครับ
ครับ
ไม่ได้ โกหกหลอกลวงกันละก็ ใช้ก็ว่าใช้จริงๆมัน เราใช้อยู่ก็ถ้าอยากลองก็ลองใช้ดูอย่าเพิ่งเชื่อลองใช้ดู ครับ
นะครับพึงพอใจไหมครับ
นั่นแหละ พึงพอใจครับ
นะครับ
ที่ทำนามา
แล้วดูแล้วมันน่าจะดีกว่าทุกปีไหมเนี่ย
ครับครับ ก็คิดว่าเนาะดีกว่าดูต้นดูใบดูรวง
ครับ
มันตั้งอ่ะมันแข็งแรง ครับ
ครับ
ต้น
แล้วลักษณะเม็ดที่ได้จากการฉีดพ่นโฟร์ทรีเป็นยังไงครับ
เม็ดใสครับ เม็ดเต่งดี
ครับ
ดูแล้วมัน
ครับ
ก็เต่งดีแต่ปีนี้เนาะมันจะมีรวงขาวๆมั่งหนอนมันกวนเพราะฝนมันลงครับ
นะครับก็เป็น
มันก็เป็นแต่บางเจ้าไม่ได้เลยนะ
ธรรมดา เสียหายเลยใช่ไหมครับ
แค่ไม่ใช่ ขาวหมดเลยเนี่ยเป็น
อื
หมดยกพื้นเลย
มครับ
แต่นี่ของเราเขียวหมดเลยครับ
ไม่รู้ครับเนี่ยครับ
ไม่ล้มด้วย
<laughs>
อันนี้ ก็เข้าก็ตอนนี้มันก็ อยู่อีกประมาณ10 กว่าวันนะครับก็เก็บเกี่ยวอ่ะ
โอเคนะครับนะครับก็ถือว่าสุดยอดมาก
นั่นแหละประมาณ ครับ
แล้วพวกศัตรูพืชโรคพืชเป็นไงครับมารบกวนมากน้อยแค่ไหน
ผมใช้คล้ายๆมันจะแบบมันจะต้านทาน โรคด้วยครับเนี่ยมองดูไม่ค่อยขี้โรค
ครับ
ไม่เป็นไรใบเบยสวยเขียว
โอเคเนาะ
แต่ใบเขียว
นะครับแล้วความรู้สึกของผู้ใหญ่ที่เอาโฟร์ทรีมาใช้คิดว่ามันแพงไหมหรือว่าประหยัดยังไง
ครับผมสำหรับตัวผมเองนะผมคิดว่ามันประหยัดครับ เราเคยใช้ปุ๋ยสมมุตินะเราเคยใช้ปุ๋ย3 ลูกก็เหลือ2 ลูก ก็ประหยัดไป ส่วนหนึ่งครับสามส่วนเนี่ยประหยัดไปส่วนหนึ่ง
ครับ
ก็
แล้วแปลงนี้ได้ประหยัดลงไหม
ประหยัดครับมีประหยัดเลยเนี่ย
นะครับ20 ไร่นี่ใช้รอบนี้ไปกี่ลูก
แปลงนี้ หว่านครั้งเดียวเองครับทุกทีเคยใช้ไร่ละลูกเลย ปีนี้เหลือเนี่ย10 ลูกใส่10 ลูกครั้งเดียว
อ๋อครึ่งเดียวใส่ครั้งเดียวด้วย
ครึ่ง ใส่ครั้งเดียวด้วยเนี่ยก็ดูดิเนี่ย
โอเค ถือว่าประหยัดเรียบร้อยขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยแชร์ประสบการณ์หลายเรื่องให้พวกเราฟังเกี่ยวกับข้าวหอมมะลินะครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ ผมธนกรเกษตร9,000 ล้านครับ
โอเคผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ